ก็วันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณเนี่ยเจ้าที่ให้โอกาสได้มาฮับใจ ตีงานวัดเนาะบ้านกาซ่องตีนี้นะเจ้าก็ค่ำคืนนี้ก็เป็นการประกวดร้องเพลงเจ้า ได้ข่าวว่านักร้องบ้านนี้เสียงดีกุคนสิบสองหมู่บ้านนะเจ้าแล้วก็มีตึงใจแล้วก็มีตึงหญิงเจ้าตึงมดสาวสี่คนนะเจ้ายังบ่ได้สับประกวดเตี่ยสละสิทธิ์ไปแล้วหนึ่งคนนะเจ้า อ่านะเจ้าแล้วก็สำหรับวันนี้นะเจ้าก็ต้องขอกราบสวัสดีนะเจ้าท่านทองอินจุมพิษนะเจ้าท่านรองนายกอบต เมืองม่อนนะเจ้าท่านดรอนุวัฒน์ธนันชัยเจ้าท่านประมงจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็ท่านผู้มีเกียรตินะเจ้าตีเคารพรักทุกท่านเจ้าช่วงนี้เป็นงานบุญเจ้าเนาะน้องไตก็จะไปเป็นพิธีกร งานวัดนะเจ้าส่วนใหญ่อ่าแล้วก็ทำบุญด้วยเสียงเจ้าทำบุญด้วยเสียงเจ้าอาจารย์นี่เกิดมาบ่งามเนี่ยเจ้าก็เลยพยายามทำบุญด้วยเสียงงานวัดงานวาเป็นฟรีบ่มีกาตัวเนี่ยเจ้ายินดีฮับใจและปีนี้มาฮับใจกาซ่องสองคืนเจ้าคืนนี้นะเจ้าขอบคุณเจ้าคืนนี้ประกวดร้องเพลงเนาะวันพุธกับประกวด นางฟ้าจำแลงนะเจ้าสำหรับค่ำคืนวันนี้การประกวดร้องเพลงเนาะก็มีคณะกรรมการ <laughs> สวัสดีเจ้าไอ้ที่เล่าไกลนะแม่นะ ไกลเป็นห้าแม่ติดหัวคันไดเลยแม่ ไอ้ตกตายหมดนะ ได้แล้วนะแม่เจ้าอ่าแล้วก็ อ่านี่นะเจ้าคนส่งน้ำพริกน้ำปูนะเจ้าตลอดนะป้าเรนู แล้วก็สำหรับตอนนี้นะเจ้าขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการเนาะนะเจ้าคณะกรรมการตัดสินเจ้าพี่น้องนักร้องมีถึงหมดสาวสี่คนนะเจ้า ก็จะพยายามนะเจ้าเนาะทำให้กระชับเวลานักที่สุดนะเจ้าเพื่อที่จะพี่น้องจะได้เชียร์กันเต็มที่ถ้าครบเสาสี่คนเนี่ยเจ้าอาจจะนึ่งเข้ามาเจ้าที่นี่เลยก็ได้นะเจ้า <laughs> เนาะจำมันบ่เป็นอย่างเจ้าตะกี้มาเนี่ยเจ้าโอ้ งานเปิดงานใหญ่งานหลวงตั้งแต่มาแต่ไฟเนี่ยเจ้า มาแต่ไฟไฟ